หม่ำลั่นแรงได้กินขนมบูดจากเทพโพงามต้องบอกว่าเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในเรื่องของเทพโพงามที่ตัดสินใจทำกิจการขนมเปี๊ยะจนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายจนกระทั่งได้มีโอกาสไปออกรายการดังของตลกเพื่อนวงการอย่างหม่ำจกมกก็ได้เอาขนมไปฝากและหม่ำจกมกก็ได้ลองชิมเจ้าตัวทำสีหน้าแปลกๆก่อนจะคายออกมาและพูดว่ามันบูดเรียกได้ว่าทำเอาฮาลั่นกันทั้งสตูดิโอเลยทีเดียวด้านเทพโพงามที่นั่งอยู่ข้างๆถึงกับหน้าเปลี่ยนสีเลยทีเดียวก่อนเจ้าตัวจะแก้ว่าพูดเล่นอร่อยจริงๆเขาแค่แซวกันเล่นๆขำๆกันเท่านั้นเองเพราะทั้งคู่เป็นตลกที่สนิทสนมกันมากถึงขั้นเป็นผู้มีพระคุณของกันและกันเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ